สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉัน Duckymom สวยเซ็กซี่ อัจฉริยะที่สุดในซอย แม่เป็ดโซโซ มิสโซโซ เห็นว่ากันนะโอยรันญี่ปุ่นเดินช้ายิ่งกว่าสล็อตจริงหรือไม่คะ เรามาดูท่าเดินระหว่างคนทั่วไปกับโอยรัน โอยรันข้างๆชั้นเท้าเปล่าเหยียบรองเท้าแตะหนีบนิ้วส้นตึก ต้องดูดีๆนะ จะได้รู้ว่านางเข้าเกียร์ดีเดินหน้าหรือเกียร์อาถอยหลังอยู่ ว้าวว้าวเท้าขวานางใช้ท่าแข่งฟอร์มูล่าวันแซงโค้ง โชคดีที่ไม่ใช่ส้นสูงไม่อย่างนั้นเท้าพลิกแน่เลยค่ะ ผู้ชายข้างๆที่ใส่เสื้อลายดัลเมเชียนไม่ใช่ขันทีหรือพี่เลี้ยงนะ ทรงผมคลาสสิกเท่ดีนะคะ เขามีหน้าที่ควบคุมจังหวะการเดิน รับบทเป็นเทรนเนอร์ให้คำสั่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ ผ้าที่โอยรันอุ้มไว้ไม่ใช่ผ้านวมติดมาจากบ้านนะคะ เผื่อหนาวแล้วได้เอามาคลุมได้ไม่เป็นหวัด คือเข็มขัดที่ทำมาจากวัสดุชั้นสูงมาก และมีน้ำหนักอย่างน้อย ห้า กิโล อาจเป็นเพราะหนักเกินแม้เลยเห็นแต่อุ้มเอาไม่คาดเอวกัน เห็นว่าตกเส้นละตั้ง สี่ห้าพัน คือราคาหน้าร้านขายนักท่องเที่ยวนะ ก็ไม่ทราบว่ามีราคากันเองขายให้พนักงานไหมเนาะ สาวน้อยหน้าขาวสองคนเดินตามหลังเป็นโอยรันที่กำลังฝึก ยังไม่ได้รับบรรจุเป็นโอยรันทางการ เด็กหญิงที่เดินหน้าทีม พวกเขารับหน้าที่ดูแลของใช้ส่วนตัวของโอยรัน เช่นกระเป๋าสตางค์ มือถือ ไอแพด ไม้เซลฟี่ ผ้าอนามัย และอื่นๆ ทางไม่ถึง สอง กิโล นางสาวโอยรันเดินนานกว่าชั่วโมง จะว่าใครเหนื่อยสุดต้องยกให้พ่อหนุ่มกางร่มในชุดลายดัลเมเชียนเลย ฝนไม่ตกและแดดไม่ออกก็ตาม ต้องใช้ท่าแปลกประหลาดนี้กางร่มแม่ค้าลูกชิ้นทอดตลอดทาง ทีมใหญ่โตอลังการแบบนี้ดาราฮอลลีวูดเห็นแล้วก็ต้องอิจฉาแน่ ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างนางสาวเอรันสอนให้รู้ว่าการแต่งหน้าจัดและใส่รองเท้าแตะหนีบนิ้วเป็นสัญลักษณ์อวดรวย โอเค อี พี นี้เราก็มาเมาท์เรื่องราวโอยรันและเกอิชากับ Duckymom นะคะ ผู้คนมักสับสนระหว่างโอยรันและเกอิชากับโสเภณี หยาบเกินไหม เราเรียกสาวบริการดีกว่าเนาะ Duckymom ไม่อยากปากยาวเหมือนลูกสาวแท้ๆอะ อันที่จริงมีความแตกต่างกันมากระหว่างพวกเขา พูดถึงเกอิชาก่อนละกัน พวกเขาไม่ได้ขายตัวนะ เป็นผู้หญิงที่รับอาชีพศิลปะและนักดนตรี คล้ายๆนักร้องนักแสดงนักวาดภาพในสมัยนี้ โดยสมัยนั้นที่ญี่ปุ่นยังไม่มีทีวีวิทยุหรือโรงหนังสามมิติ พูดอย่างกับว่าสมัยนั้นที่เมืองไทยมีทีวีโน้ตบุ๊กเนาะ จริงดิ ตอนนั้นของเราก็ยังเป็นประเทศสยามอยู่เลย งานแสดงส่วนใหญ่สามารถจัดได้ในเฉพาะร้านชาหรือซ่อง น่าจะเพราะสถานที่แสดงต่างๆนี้ จึงทำให้คนอย่างเราไม่ได้รู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นโบราณดีพอ มองเกอิชาเหมือนสาวบริการ แถมสมัยเก่าผู้ชายมีอำนาจทุกอย่างในสังคมต่อผู้หญิง แขกรวยก็จะใช้เงินทองล่อหรือวิธีบังคับทำให้เกอิชานอนกับเขา สงสารจัง ถ้าเกิดยุคนี้ก็เป็นดารานักร้องมีแฟนคลับเสียเส้นติดตามเพียบ ถูกยกย่องยิ่งใหญ่กว่าวิศวกรสร้างยานอวกาศอีก อันที่จริงนี่เป็นความโศกเศร้าของผู้หญิงโบราณนะคะ แม้ฝีมือเยี่ยมในดนตรีในการวาดภาพหรือแต่งกวีนิพนธ์ก็ตาม ในสายตาผู้ชายผู้หญิงก็ไม่ต่างจากของเล่นเป็นอะไรที่ซื้อขายได้ การทุ่มเทและศึกษาจากนักวิทยาศาสตร์ทำให้โลกนี้พัฒนาไปเรื่อยๆ เทคโนโลยีก็ก้าวหน้าไปทุกวัน มนุษยชาติใช้ชีวิตสนุกสบาย เสียดายนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยได้รับการจับตาหรือมีชาวบ้านชอบเท่ากับดารานักร้องเลย เชื่อไหม คนสวยคนหล่อที่กำลังชมรายการเราอยู่ ถ้าคุณสามารถเอ่ยชื่อผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ห้าท่านต่อห้าปีนี้ Duckymom จะรีบถ่ายทอดสดคลอดไข่และส่ง เอ เอ็ม เอส ให้ดองไข่เยี่ยวม้าเลย แต่ถ้าขอเอ่ยชื่อดาราห้าคน คิดว่าจะมีใครนึกไม่ออกบ้างไหมคะ อาชีพเกอิชาเท่าๆนักร้องนักดนตรีบนเวทีเล็กๆในร้านอาหารตอนนี้ ต่อมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างโออิรันกับสาวบริการ เดินสายอาชีพเดียวกันขายตัวค่ะ สาวบริการคนธรรมดาเลือกลูกค้าไม่ได้ โออิรันเป็นสาวบริการระดับสูง บริการแต่เสียเสียเฮียเฮียเลือกลูกค้าเองได้ ลูกค้าต้องจ่ายค่าสัญญาจำนวนมากก่อนได้รับบริการ และถูกผูกมัดในแพ็กเกจนั้นตลอด ถ้าจะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่มีค่าธรรมเนียมยกเลิกสัญญาอันเก่าเป็นจำนวนก้อนใหญ่ ง่ายๆนะ โออิรันคนหนึ่งสามารถมีสัญญากับหลายลูกค้า แต่ลูกค้าผูกมัดได้แค่โออิรันคนเดียว ธุรกิจซ่องสมัยนั้นดูเหมือนจะโคตรเอาเปรียบแขกรวยเลยนะ สภาพความเป็นอยู่ของสาวบริการสมัยนี้ดีขึ้นเยอะมาก แม้ว่าคุณจะทำงานในบาร์หรือผับหรือเลือกออฟหรือไม่ตามสบายได้ ยังสามารถข้ามแม่ค้ากลางหาลูกค้าเองผ่านแอปโซเชียลต่างๆ ไม่เสียค่านายหน้ากำไรล้วนๆ ดาราเยอะแยะตอนนี้ ก็พยายามหางานข้ามผู้จัดการส่วนตัว จะได้หาเงินเยอะแยะไปศัลยกรรมเกาหลี ฮ่าฮ่าฮ่า ญี่ปุ่นในสมัยเอโดะ โออิรันถูกบังคับเกษียณก่อนอายุ ยี่สิบแปด ตามกฎหมาย ก่อนเกษียณต้องออกค่าใช้จ่ายเองเพื่อหล่อเลี้ยงและฝึกผู้สืบทอดต่อ เพราะไม่มีสวัสดิการหลังเกษียณมีอยู่รายได้ทางเดียวก็คือหักเปอร์เซ็นต์จากรายได้ผู้สืบต่อค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วตามสิ้นสุดสมัยเอโดะ อาชีพโออิรันแบบดั้งเดิมก็สลายจากประวัติศาสตร์ ปีนั้นญี่ปุ่นย้ายเมืองหลวงจากเกียวโตไปโตเกียว และปีนั้นเช่นกัน อาชีพสาวขายบริการก็ถูกกฎหมายและต้องเสียภาษี ทั้งได้รับเงินประกันสังคม ทั้งได้รับเงินเกษียณอีกด้วย ช่วงสงครามโลกทหารอเมริกันเข้ามาสู่ญี่ปุ่นเพียบ จึงทำให้ภาษีขายตัวเป็นรายได้หลักของญี่ปุ่นที่หล่อเลี้ยงประเทศ การแต่งตัวระหว่างเกอิชาและโออิรันก็ต่างกันเยอะนะคะ ทรงผมเกอิชาคล้ายๆกับอาม่าแก่ๆไม่ค่อยมีเครื่องประดับ เข็มขัดผูกอยู่ใต้หน้าอก ดูภาพสิ เหมือนเข็มขัดสั้นเพื่อลดน้ำหนักที่ซาร่ากับจอร์จขายในทีวีไดเรกหรือเปล่าคะ ใครที่สนใจรีบโทรนะคะ เก้าสิบเก้า สายแรกซื้อได้ในราคาเพียง เก้าล้านเก้า นะคะ มัวละ ดักกี้บัมไปไกลละ ชุดกิโมโนก็ไม่ต่างจากแม่บ้านทั่วไป แต่สำหรับโออิรันชุดอลังการเหมือนชุดเล่นงิ้ว เข็มขัดมองยังไงก็เหมือนผ้านวม เห็นแต่อุ้มในมือไม่เคยเห็นใครใส่ แน่นอนพวกเขาก็ต้องมีข้อเหมือนเหมือนกัน เช่นรองพื้นขาวหนาเป็นพิเศษ และใส่รองเท้าแตะหนีบนิ้วเพื่อเพิ่มความงาม แตกต่างแค่ความหนาพื้นรองเท้าค่ะ โอเค อี พี นี้เรามาเมาส์ถึงนี่นะ โดย Duckymom ก็อยากลองความรู้สึกแบบผู้หญิงงามๆ และได้หนักจนกระเป๋าตังค์ไม่พอ ต้องใส่ถุงดำสวมถังขยะสวนสาธารณะ เลยจะรีบออกไปซื้อรองพื้นแบบหนากับรองเท้าแตะหนีบนิ้วส้นตึก ช้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวร้าน ยี่สิบ บาทปิด งั้นเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บ๊ายบายค่ะ